เป็นตากล้อง เดินกล้องนะ ไปลงในนี่สายเอ็มนะ
Febri Saragi Remix.
ตายอยู่ผู้เดียวปะเนี่ย บักป้องบักป้อง สุดยอดเลยขี่โค้งของกู มา คนละบ้างแรงไหนส่งมาแต่แดนสามคุณเนาะ แดนสามส่งเข้าประกวด
Febri Saragi.
ผมพอแล้วเหรอ เอาตัดกล้องมา
Febri Saragi Remix.
มาสอบถาม การแข่งวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
พวกขาดลอยครับ
ยังขาด
ขาดลอย
ของขาด
อาวุโสขาดลอย
อันนี้คือนักกีฬานะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ลง
ถ้ามีน้ำใจ
วันนี้ไม่ใช่ยังไง
ถ้ามีน้ำใจก็เอามาให้กูแหน่จักหน่อย
ยัง
ไอ้มือนี้เป็นยังไงบ้าง
มึงเจ้า
วันนี้
ชนะกี่
จะรอดหรือเปล่าครับ เย็นนี้
มันเป็นยังไง
มันเมื่อย หอบแดง
บอกแล้วให้ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
เบียร์คนนึง
บ่ซ้อมกันเลย
เบียร์คนนึง
กาย
อยากง่ายบ่
เป็นไงบ้างกี่ศูนย์แล้วยิงไปกี่ลูก
ไม่เข้าเลย
กี่ลูกวะ
ไม่กินเบียร์ไม่กินเบียร์
อันนี้ก็เวลา ยังเกาะ เวลา
เปล่าฮอไปอ่ะ
เวลาเลิกจากการแข่งมีสาวๆมานั่งให้กำลังใจด้วยนะ แล้วก็มีลูก
มีลูกจากไหน
ลูกติดมาด้วยคนหนึ่งนะครับ หนูแม่คนไหน แม่หนูคนไหน ฮะ หนูชี้ <laughs> เฮ้ยคือนางเป็นประธานเหรอวะ กลางปีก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 
ยังเมาเมื่อยซื้อ
มาเลย
เป็นไงโย
เบิร์ดแห้ง
เบิร์ดแห้งเนี้ยเตะแค่นี้
โอ้ไหวไปแลนด์โดนครับ
ได้เมื่อยบ่
เมื่อยแห้ง
เศร้าเด้อปีหน้าเดี๋ยวลองคาราโอเกะดีกว่า
บอกให้ซ้อมก่อนว่าซ้อมเนาะเตะเลย
ซ้อมพ่อก็ลองเกะดีกว่า
เป็นได้ เมื่อยบ่ กี่ศูนย์มาเนี่ยเตะจากศูนย์
3-3 มาเนี่ย
สามลมสามเถื่อ
อยากเอาล่างหนาวะ
เป็นไงบ้างพี่
สวย
สวยอะไรสวย <laughs> ล้มสวยเหรอ ไหนใครเตะเข้าวะ
เปล่าเพื่อน10 ลูก
เหรอ
ตอนนี้อยากเอาขวดเบียร์ล้างหน้า
ไม่10 ลูก
10 ลูกนี่ยิงออกใช่ไหม <laughs> อันนี้ไอ้เตะเขาไปจากลูก
ยิง2 assist 2ครับผม
อ๋อ ล่มจักเถื่อ
เดี๋ยวแต่รอดขาหนึ่งครับ
นี่ เฮ้ย
ลูกที่สำคัญที่สุดนะ
ไม่ลูกแก้ร้ายด้วยลูกล่มไหม ล่มกิ่งแม้กูทายแบบเต็มช็อตเลยอะ
อีกโดนน่ะแต่รอดขาอีกโดนน่ะ
ท่านลูกนะ มี
อีกโดนน่ะเป็นเดือนหมดละล้างปีใหม่หมดแล้วไปสิโซ่
บอก
ไม่ไหวครับไม่ไหว
เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยเหนื่อยมากครับ
สอบถามสถานการณ์
ไม่ไหวครับ ไม่ไหวไม่ไหวเล่น
รอบหน้าอีกไหมครับ
รอบหน้าผมว่าดีดลูกแก้วดีกว่านะครับไม่งั้นก็เป่ากบ ไม่ไหวไม่ไหว กินสักขวดก่อน
ครับผม
นี่ก็เป็นบรรยากาศ เองวะหลังเลิกเตะบอลนะครับก็จะมามั่วสุม <laughs> มิตรภาพเริ่มจะตีกันแล้วทะเลาะกันแล้วแข่งอะไรครับ
ผู้จัดการทีม
ผู้จัดการทีม
เซอร์เล็กโฟกุสันเอ้ยไม่ใช่โซชา
สภาพเนี่ย
ไม่เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่
อยาก
เอาหลังรถเอารถขึ้นรถไอ้พี่โยชิก็ได้นะ
ผีแดงอยากกระทืบโซชาครับ คุณเป็นผู้จัดการคุณควรลาออกนะครับ
วันนี้4 ทุ่มใช่ไหม
เอาพี่4 ทุ่ม 4 ทุ่ม
บอสตำแหน่งไหนเนี่ยที่เล่น
อะไร
ตำแหน่งอ่ะ
กูจะไปขี่
บอสตำแหน่งที่เล่นนะเสือ
ฮะ
ใส่เสือเรียบร้อย
โคตร
เรือเบิร์ดเข้าอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แตกเรากลางสนาม
คุณนายเบอร์7เอาเบอร์7
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ
ไม่ดื่มครับ
ฮะ
ไม่ดื่มครับ
ไม่ดื่มแล้วเมาได้ไงครับ
ไม่ได้เมาเลยครับไม่ดื่ม
มึงตาลอยอ่ะ
ไม่ได้กินเลยเนี่ยทำเหนื่อย
มากับใครวะเนี่ย
มาคนเดียวครับ
ก็สัมผัส
มาคนเดียวครับ
ถ่ายกูน้ำเนี่ยถ่ายกูน้ำเนี่ย
อันนี้
ถ่ายกูน้ำเนี่ย เอ้า
อันนี้มากับใครครับ
มาหลายคนครับหลายคน
โอ้ย
เมียไม่ได้มาครับอันนี้น้องครับน้องไม่มีผัวครับเราโอ้ยโอ้บาปใครกัน
โอ้ยเขามีผัวแล้ว เฮ้ยมึงอยาก
ใครแล้วนี่เขามาใครนี่
ไซกี้นี่ไงอาการ
ไง
น้ำปลา คนมองดิ
เดี๋ยวเรามาดู
ถ้ามีแมวมองนี่กูว่าโซได้คนแรก
มาบรรยากาศรอบๆนะครับว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
ใช่ไหม
ครับตาม เป็นนักบอลประจำทีม อันนี้
เอ๋ครับเอ๋ครับเอ๋
เอ๋ครับโสดครับ
โสดอีกแล้ว
ติดตามอยู่5 คน
โสดครับใหญ่เขาได้กลางปีนะครับเขาจะแบบอย่างนี้เลย
วันนี้กินมื้อนี้กินมาได้วันนี้
อันนี้ไม่ใช่บอลอะไรนะบอล
การกุศล
บอลพระป่า
เดี๋ยวเอาซองมาให้นะครับ
ไม่ปีหน้าแจกซองเลย
เดี๋ยวซองมาให้ครับเดี๋ยวซองมาให้ครับ เอาซองมาซองมาหน่อย
หมอนกูยังไม่ได้เลยบุญกฐินกูน่ะ
ล้มอย่างเดียวเลย
เนี่ยวะโอเค
กินจากติดคุก
นี่ครับ
ใจเย็นน้องใจเย็นน้อง
นี่พี่ใหญ่แล้วครับนี่พี่ใหญ่
ครับผม
นี่พี่ใหญ่นะครับ
พุ่นพี่ใหญ่พี่ใหญ่พุ่น
อ้าวอันนั้นก็พี่ใหญ่เหมือนกันครับ
อันนี้ร่องอันนี้
ไอ้แก
ผมก็เหี้ย
เห็นปะเห็นปะ
เห็น
เห็นไหม
เอ้าผู้ใดน่ะ
เห็นปลาปะ
แข็งไทยครับผู้ใดอ่ะ
ก็ปลาครับปลา อายุเท่ากันครับอายุเท่ากัน
คุณคิดยังไงกับแมตช์คืนนี้ครับ ระหว่างเฮ้ย พล คุณคิดยังไงกับแมตช์คืนนี้ ระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอล
ผมว่าลิเวอร์พูลน่าจะถล่มยับครับเพราะว่าเป็นในบ้านนะครับถามลุงอ้วนดูลุงอ้วน
แมนยูกับ support
ว่าไงครับลิเวอร์พูล
ครับผม4-0
อาร์เซนอลว่าไงครับเที่ยงคืน
ขวดได้ด้วยเห็นขวดป่ะนี่
3-0มื้อเนี่ย
3-0 พูนสวัสดิ์เลยใช่ไหม
ยิงขาดอีหลี
อย่าลืมเชียร์แมนยูนะครับ อาร์เซนอลเป็นไงครับคืนนี้เที่ยงคืน เพราะว่าแฟนลิเวอร์พูลเขา บอกว่า3เม็ดนะ
สามครับอาร์เซนอลยิง
เขาจะยิง3แสดงว่า3-3
แมนแล้ว
อย่าลืมเชียร์แมนยูนะคืนนี้
แมนยูครับตั้งใจ
แมนยูทั้งใจใช่ไหม
3 แต้มครับวันนี้
อันนี้แฟนผีหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
3 แต้ม
3 แต้ม
ดี3 แต้ม
เจอวูฟไม่เป็นไรอ่อน
ๆเอาสัก 4-5-0 ก็พอแล้ว
อย่ายิงเยอะเดี๋ยว ไอ้แมนซิตี้เขา ยิงเราเยอะก่อน มึงทำอะไรไอ้โป่ง
เรื่องของกู ปรับอยู่เนี่ยเห็นหรือเปล่า
อันนี้คือโปรดิวเซอร์ของเรานะครับโปรดิวเซอร์พานา
รู้จักไหม
อันนี้คือโปรดิวเซอร์ของพานาโซนิกนะ
ลงบนกางเกงนะ
ดูกางเกงกูซะก่อน
กางเกงแล้วก่อน ดูกางเกงครับ
เราดูที่กางเกงครับอินดี้มากเลยครับกางเกงเตะบอล
โอ้ยเอ้ย
ถ้าเปรียบนักฟุตบอลก็เหมือนชาวกาหน้า ที่แอฟริกา
ไอเบนมาคำเลยมึง
เขาเป็นปีก
บ้านมึงที่
เขาเป็นปีกซ้ายของลิเวอร์พูล เซโกมาเน่
เห็นไหมเนี่ยเลื่อนได้เนี่ย
คิดว่าแต่งวันไหนครับ เรื่องงามยามดีวันไหนครับ ฮะ19วันที่19วันที่19
วันมรณบัตร มึงเอามาตั้งบอลเนี่ย
วันนี้เรามาดูต่างชาติเตะบอล
ตั้งมาดิ
กูไป สัมผัสเขาแตงมือใด ไปสัมผัสเขาแตงมือใด เจ้าก็เพื่อนเจ้าบ่าวเนาะ วันนี้เอากี่เม็ดนะวันนี้ฟังอีกทีวันนี้เอากี่เม็ดนะ
ลุงอ้วนครับ
ลิเวอร์พูลอ่ะเอากี่เม็ดนะวันนี้
ลุงอ้วนจัดไปกี่เม็ดครับวันนี้
ยิง2 assist 2ครับผม
อย่าลืมนะอัดคลิปนะ
อาร์เซนอลล่ะ
ถ้าสกอร์
2แต่รอดขาหนึ่งครับ
จะร้องไห้
นี่ไม่อยากกินเลย
น้องกาย
ครับพี่
ช่วงตอนนี้คบกับใครอยู่ครับ
ครับ ก็
ตอนนี้
กูไม่อยากจะพูดเลย
ตอนนี้ดูใจกับใครอยู่ครับ
มึงมาสัมภาษณ์กูดีกว่าว่า มันคบกับใครบ้าง
คบกับใครบ้าง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วยอมแล้ว
กูยังไม่ได้พูดเลย
ยอมเลยครับ
นี่ไปต้องมาใจ
คุณปลูกหนวดใช่ไหมครับ
ครับ ทำครีมปลูกหนวด
เสียเบิร์ด
โฆษณาเข้าหน่อยนะครับ
วันนี้เรามาดู บอลต่างชาตินะครับ
ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ตามแจว
ฝากติดตามช่อง เที่ยวกับโซ Channel ด้วยนะ
ติดตามด้วยครับ
กด Subscribe ตอนนี้กำลัง
ฝากเพื่อนผมด้วย
น้องใหม่ในวงการ